สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คุณผู้หญิงที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ในช่วงรุ่งเช้าก่อนตะวันขึ้นนั้น ยังอยู่ในคืนของวันอาทิตย์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ของปีระกาไก่ดิน คุณมีเลขสอง เลขสิบเอ็ด เลขยี่สิบ เป็นเลขนำโชค และมีสีน้ำตาล สีทอง สีขาวเป็นสีถูกโฉลก สำหรับคำถามแรกที่เกี่ยวกับการงานและการเงินของคุณนั้น ลายมือที่มีเส้นชีวิตมองเห็นเป็นเส้นลึก และเป็นเส้นที่ชัดเจนพร้อมกับเส้นวาสนาขนาดเล็กที่มีต้นทางมาจากใจกลางของฝ่ามือนั้น แสดงให้เห็นว่าชีวิตมีความมั่นคงดี ทั้งด้านการเงินและสุขภาพ เป็นมือของคนที่มีแค่ความเหน็ดเหนื่อยทางกาย แต่มีความสุขกายสบายใจในการใช้ชีวิต และนอกจากนั้นเส้นวาสนาในมือยังบอกถึงความเปลี่ยนแปลงหลายครั้งที่เกิดขึ้นกับชีวิต เป็นทั้งความเปลี่ยนแปลงที่มาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตอีกด้วย หากมีข้อเสนอหรือมีโอกาสดีๆ